รีวิวแหล่งจุ่ม art toy ที่พาราไดซ์เพลสชั้น 2 นะครับ สถานที่นี้จะอยู่ใกล้ๆกับพาราไดซ์พาร์คถนนศรีนครินทร์นะครับ นี่ มีเยอะแยะเลย อุ้ย น้องหมีเนย คนดังแห่งเอ็มสเฟียร์นั่นเอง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  แล้วตูจะทำเสียงเอ็กโคทำไมวะ อุ้ย มีแต่เสียงมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ดูสิ โอ้ย จะเสียงทำไม วันธรรมดาคนจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าวัน เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อย โอ้สเกลแพนด้า อุ้ย มีมาลี่ด้วย ก็จะมีอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่แหละครับ มีตัวก้อนขนเยอะแยะมากมายเลยสามารถไปจุ่มกันได้นะครับ หลักๆที่วางขายกันเยอะหน่อยก็จะมีมอลลี่สเกลแพนด้า ส่วนผมนั้นเพิ่งจะไปเสียตังค์กับลาบูบูไปครับ น้อยไอ้เจ้าบู ถ้าใครสะดวกมาก็มาจุ่มได้นะครับ นี่ ทางร้านเขาจะวางขายไว้มีตั้งแต่ตัวปกติไปจนถึง ตัว ระดับแรๆหน่อยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ และที่สำคัญคอใหม่มาแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วย